หวังลาภหวังยศหวังสรรเสริญหรือแม้หวังสุขก็ดีมันก็ทำได้ทั้งๆที่บางทีก็รู้ๆอยู่ด้วยว่าเราประจบเราเอาใจก็ยังดันทุรังสร้างบาปทำชั่วและผู้ที่จะมีกิเลสตัณหาอุปทานรุนแรงได้ก็เนื่องมาแต่ตนยังวางกามคุณห้าอย่างไม่ลงนั่นเองเป็นเหตุสมุทัยร้ายหนักที่เป็นสสังขาริกตัวชักจูงดุลดัน ศาสนาเสื่อมเพราะฝีมือคนภิกษุพวกนี้มากหลายจริงๆเหตุก็เพราะคนพวกนี้จะปรับปรุงสร้างแต่งทั้งพิธีการจารีตคำสอนคำแสดงคำเทศนาคำอนุโมทนาและภาษาคาถาต่างๆทั้งแสดงความเก่งกาจของตนเองอันเก่งแบบเดรัจฉานวิชาหากจะเป็นความน่าศรัทธาเลื่อมใสในการขยันหมั่นเพียรก็จะเป็นทางก่อล้นและสร้างเฟ้อสร้างพระอิฐพระโลหะสร้างโบสถ์สร้างวัตถุให้ใหญ่ให้สวยให้อัครฐานนานาจะคิดหาเรื่องจูงใจล่อคนหรือแสดงความเก่งอย่างโลกิยะของตนอันอวดความเก่งแบบโลกโลกคือไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายคลายวางเลิกละในกัมมารามตานั้นๆแล้วสิ่งนั้นมันก็ลวงคนว่าเป็นพุทธวิชาว่าเป็นเรื่องของศาสนา ทั้งๆที่เป็นไปอย่างชาวคฤหัสถ์แท้ๆไม่ว่าจะเป็นนัยยะหยาบหรือละเอียดแต่เมื่อผู้อยู่ในเพศบรรพชิตเอามาทำเอามาประพฤติยึดถืออย่างผิดนัยยะเข้า คนหรือฆราวาสผู้ซึ่งได้ชื่อว่าผู้ไม่รู้เขาก็หลงเข้าใจว่าเป็นของถูกเป็นพฤติภาพที่ต้องควรหลงอยู่ต่อไปอีกนะสิไม่ว่าเหลิงความใหญ่ไม่ว่าเห่อความดังหรือแม้ล้นการอาบพอกไปด้วยความสวยความงามกามคุณทั้งห้ามันจึงให้ผลออกมาเป็นการไม่ใช่ช่วยให้ลดละหน่ายคลายไม่ใช่ช่วยให้พ้นทุกข์แท้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นสัมมาอริยมรรคเป็นอริยสัจเลย มันเป็นเพียงการประกอบการโดยใช้ปัญญาฉลาดแบบโลกโลกโลกีโลกีอันคิดหวังผลตอบแทนให้ย้อนมาให้แก่ตนผู้สอนให้ได้อย่างฉลาดซับซ้อนยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นตามภูมิปัญญาของผู้ทำแต่ละคนนั่นเองมันไม่มีสภาพบริสุทธิ์เลยจริงๆความบริสุทธิ์ของคำเทศนาสิ่งที่แสดงสิ่งที่สร้างขึ้นก่อขึ้นสิ่งที่นำออกแจกจึงถูกฉาบพอกด้วยบัญญัติที่กลายเป็นไม่ขัดใจคนคือเอาใจคนไปเลยโดยเฉพาะคฤหัสถ์เป็นอย่างธรรมดาเสขะบุคคลเป็นอย่างสูงขึ้นไปตามลำดับเพราะมันจะไม่ขัดไม่เกลาไม่ชี้ชัดตามธรรมสันเลขธรรมจึงไม่เป็นธรรมะอันทวนกระแสได้ปฏิโสตะ ดังนั้นจึงมีผลไม่เป็นไปเพื่อความละไม่เป็นไปเพื่อการพรากไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายไม่เป็นไปเพื่อความคลายไม่เป็นไปเพื่อนิพพานตรงๆเผงๆเลย จะมีแต่ถูกยุให้หลงสวรรค์สังสคะให้หลงรูปภพอัตตาต่างๆจะมีแต่ธรรมะที่เป็นไปเพื่อโลภะเป็นไปเพื่อความยึดความติดทั้งนั้นเขาจะยกอ้างเน้นผลแห่งการทำทานล่อใจเสมอๆจะปั้นรูปต่างๆให้หลงติดทั้งรูปลมๆแล้งๆทั้งรูปพิธีการให้ดูขลังดูเขื่องสารพัดทั้งรูปแบบแห่งการเอาอย่างที่เรียกว่าค่านิยมให้ทันโลกทันโลกีคือแข่งโลกแย่งโลกีอยู่อย่างหมักหมมตามเดิมๆจะระบายสีให้สวรรค์สวยพริ้งทั้งๆที่ตนก็ไม่เคยเห็นแท้ไม่เคยแจ้งชัดจริงเข้าถึงจริงในสวรรค์นั้นๆก็ขยันอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนกันอยู่แล้วเล่าๆเอาขี้ปากเขามาพูดบ้างนึกคิดวาดภาพเอาเองใส่ลงบ้างเอาขี้ปากของพระอริยะเจ้ามาพูดก็ยังดีนี่เอาขี้ปากของปุถุชนคนโลกโลกคนหลงหลงมีนิมิตอย่างนั้นมีฝันอย่างนี้นิทานอย่างโน้นก็ยึดก็ถือกันจริงจังกันเรื่อยไปที่ยืนหยัดกันสำคัญก็อวดอ้างสรรพคุณแห่งผลตอบแทนที่ผู้ทำทานจะได้เน้นให้เห็นเป็นกำไรชัดๆในการทำทานและล้วนเป็นกำไรที่มีนัยยะอย่างแบบโลกโลกให้เห็นในเชิงได้เปรียบแม้จะเกินจริงแม้จะไม่รู้จริงแม้จะโกหกเสริมก็กล้าพูดกล้าทำเพื่อยั่วยุล่อใจให้ทำทานให้ได้ท่าเดียว พยายามล่อเหยื่อดีๆนี่เองซึ่งตรงตามที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในนานาติตทิยสูตรว่าเป็นมารผู้ลามกนั่นแท้ๆเป็นพ่อค้าชาญฉลาดโดยเอาคำว่าบุญเป็นสินค้าแลกเปลี่ยนแล้วก็หาวิธีค้าหาวิธีโฆษณาชวนเชื่อล่อหลอกต่างๆประการธรรมะใดจะเป็นการห้ามจะเป็นการให้ละให้เลิกให้หยุดให้วางชัดๆเช่นเลิกเสพกามคุณห้ากามตัณหา เลิกหลงลาภยศสรรเสริญสุขภวตัณหากันเสียทีก็ไม่มีนัยยะไม่มีสอนกันมีแต่โน้มน้าวให้หลงลาภหลงยศหลงสรรเสริญให้หัวปักหัวปั๊มหนักขึ้นให้หลงกามาวจรหลงสวรรค์อันเพลิดพริ้งหลงภพแห่งความร่ำรวยแห่งยศชั้นสรรเสริญให้หวังเพ้อเพ้อโดยไม่มีเหตุผลให้อยากได้เป็นตัวเป็นตนที่ไม่รู้ไม่เห็นได้ง่ายๆแต่ยืนยันแน่นอนเหลือเกินว่าจะต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้เพลิดบรรเจิดพิไลวัน เช่นหลอกกันว่าเอ้าทำทานมากๆนะยศจะได้สูงๆถ้าแม้นทานหรือทำการให้เงินทองข้าวของจะได้ยศสูงๆแล้วแล้วก็ มันจะต้องนำเงินนั้นของนั้นไปให้แก่เจ้านายเป็นการประจบประแจงหรือติดสินบนแล้วก็อาจจะได้ยศสูงๆแต่ถ้านำของไปให้พระนำเงินไปทานแก่คนเจ็บคนจนไปยานใหญ่อันควรทานแล้วแล้วก็มันจะได้ยศสูงยังไงกันจงอย่าหลอกกันนักเลยและยิ่งหลอกกันว่าโยม ทำทานมากๆเป็นเงินเรือนหมื่นแสนล้านโยมจะได้รวยๆก็ยิ่งหลอกกันอย่างงมงายเต็มทนฟังดูดีๆนะก็คนมีเงินหมื่นเงินล้านเป็นคนรวยอยู่ดีๆแล้วเอาเงินนั้นไปให้แก่พระอาจจะเป็นผู้หลอกเสียเองหรือนำไปทำทานอื่นๆก็ตามก็เป็นการจ่ายไปแล้วจะรวยยังไงมันก็จนลงหมดลงมีน้อยลงนะสิ โดยสัตว์โดยจริงมันเป็นอย่างนั้นแท้ๆอย่าได้หลอกกันเลย ซึ่งการหลอกล่อให้ทำทานในศาสนานี้มีหน้าไม่อายอลัชชีขึ้นเรื่อยๆหนักข้อเข้าก็กลายเป็นศาสนาพาณิชย์มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์กันทุกวิถีทุกประตูจนเหมือนพ่อค้าขายผงซักฟอกยังไงอย่างนั้นเลย เช่นประโคมโฆษณากันเลยว่าทำทานสร้างเสาวิหารจะติดป้ายชื่อให้เป็นของแถมทำทานเป็นเรือนแสนจะแถมเหรียญทองลงยาให้ไปยานใหญ่ มันก็เหมือนกันกับเขาโฆษณาขายผงซักฟอกแถมช้อนส้อมขายยาสีฟันแถมถ้วยแถมชามใครได้ยินได้ฟังเขาเอาบุญเอาทานหรือเอาธรรมะมาค้าขายเป็นการพาณิชย์เช่นนี้ขนลุกขนพองหรือเศร้าสลดใจกันบ้างไหม การทำทานนั้นไม่ใช่เพื่อรวยลาภรวยยศรวยสรรเสริญหรือรวยกามคุณใดๆไม่ หรือแม้แต่รวยสวรรค์หลงของแถมอะไรก็มิใช่จุดจริงจุดแท้ แต่ทานไปเพื่อหัดล้างโลภะออกจากใจของตนตรงๆแท้ๆลองใจตัวเองเข้าไปสิว่าเราจะกล้ามีให้มันน้อยลงน้อยลงได้ไหมเป็นการตัดกิเลสชัดๆเป็นการลดโลภะมูลจิตลงอย่างจริงๆนี่คืออานิสงส์ตรงๆแท้ๆของการทานและเราจะทานจะให้ได้ด้วยจิตใจเต็มใจไม่เป็นทุกข์ไม่ลำบากยุ่งยากทั้งตนและผู้อื่นได้อย่างเก่งอีกทั้งจะเข้าใจแจ้งด้วยปัญญาแท้ว่าทานนี้แหละคือค่าของมนุษย์ที่สูงสุด ผู้มีทานและทำทานมากเท่าใดเท่าใดก็คือความประเสริฐประโยชน์ความดีงามที่แท้จริงของผู้นั้นเท่านั้นเท่านั้น และทานที่มีค่ากว่าทานใดๆก็คือธรรมทานนั่นแหละเป็นความสูงสุด ซึ่งก็มีพุทธภาษิตยืนยันอยู่แล้วว่าสัพเพทานังธรรมทานังชินาติ สุดท้ายเราทำทานจนกลายเป็นผู้ไม่มีอะไรเลยเป็นสุญญตาเราก็จะทำได้จริงถ้าได้หัดได้ลองจริง อย่างนี้ต่างหากคือยอดกุศลธรรมคือบุญแท้ๆเข้าใจให้ได้บ้างสิ ถ้าใครไม่ทำทานแล้วความโลภมันจะลดลงกิเลสตัณหามันจะเบาบางลงได้ยังไงกันตรองให้ดีเข้าใจให้ได้อย่าไปหลงคำหลอกของนักปั้นรูปนักเล่านิทานนักสถาปนาสวรรค์หรือนักค้านักล่านักศาสนาพาณิชย์หรือผู้มีเล่ห์ที่หลงก่อหลงสร้างกันให้มากจนไม่มีปัญญารู้เหตุผลอันแท้จริงอยู่นัก ผู้เอาบุญมาขายเอาสวรรค์มาหลอก ซึ่งส่วนมากเป็นนักอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตน เอาอจินไตยในเรื่องกรรมวิบากมาพูดมาแสดงสารพัด จะหาผลแห่งทานมาอ้าง มารับประกันให้เห็นเด่นชัดว่า ผู้ทำทานจะต้องได้อย่างโน้นอย่างนี้นั้น ใครๆก็ต้องทราบดีว่ามันเป็นอุบายตัวเก่ง ผู้ขี้โลภก็จะล่อให้หลงหวังหลงอยากได้หลงโลภ เป็นเหลี่ยมเป็นกลแห่งพ่อค้าชัดๆ แต่ก็ไม่รับรองแน่ๆหรอกนะว่าจะได้นั้นเมื่อไหร่ เพราะมันก็มีอีกนับชาติไม่ถ้วนที่จะต้องคอยตามไปเก็บเอา เขาก็จะหาเหลี่ยมมุมรุกเร้าใจให้อยากทำทาน ซึ่งก็เป็นการดี แต่ก็น่าจะได้พูดกันตรงๆ กระจะกระจะ ให้เห็นประโยชน์แท้ประโยชน์จริง ทั้งในปัจจุบันอนาคตอันเข้าใจได้ พิสูจน์ได้เป็นเอหิปัสสิโก ไม่ใช่เชื่อแต่เดาๆ เชื่อเพ้อๆ เชื่อเชื่อตามๆกันไปเฉยๆอันไม่แน่นอน ไม่เด่นไม่ชัด และผู้พูดผู้แสดงก็อย่ายุ โดยมีเชิงมีนัย ให้เอามาทำทานกับตัวคนผู้ยุเองกันหนักอยู่นัก ทานกับคนอื่นที่มีทุกอริยสัจต่างๆ อันควรช่วยควรทำ ก็พูดก็อธิบายให้เข้าใจ ให้รู้กระจ่างชัดทั่วถึงกันให้มากๆเน้นๆ นั่นต่างหากควร ถ้าเน้นแต่ให้มาทำกับตนคนผู้ยุเองอยู่นั่นแหละ ถึงจะเป็นทานที่ดีที่เด่นที่สูงเสมอ มันก็เห็นตรงๆอยู่แล้วว่า แบบนี้มันพูดเอา อายบ้างสิ สอนให้ทำทาน แต่แล้วผู้ทำทานนั้นก็กลับเต็มไปด้วยโลภะมูลจิต จะโลภหนักกว่าเก่าเอาด้วย โลภในลาภ ยศ สรรเสริญ สุข และสวรรค์สารพัดยังไม่พอ ยั่วยุให้โลภในของแถมซ้ำซ้อน เป็นคนขี้โลภอนาถาหนักเข้าไปอีก ตามอุบายของผู้หลอกจะหาเล่ห์หาเหลี่ยมมายกมาอวดอ้าง โลภแม้กระทั่งป้ายชื่อโฆษณา เสียงโฆษณาเป็นการตอบแทน ทั้งโลภทั้งหลง แม้กระทั่งเสียงสวดอวยพรตอบแทน ถ้าทำบุญกับพระแล้ว ไม่ได้รับเสียงสวดอวยพรตอบแทน แม้ที่สุดแค่ยถาสัพพี ก็จะไม่ยอมกันละ สุดท้ายก็หลงเลยเถิดไปจนกระทั่งเข้าใจว่า พระนั้นคือบุรุษไปรษณีย์ที่จะเป็นสื่อ เป็นทางผ่านที่จะนำส่งอาหารข้าวของไปถึงผู้ที่ตายแล้วดังนี้เป็นต้น มันจึงเหมือนยาหุ้มด้วยน้ำตาลที่หลอกให้เด็กกิน แต่มียาอยู่น้อยที่สุด มีน้ำตาลนั่นแหละมากเป็นพื้น ยาจึงไม่มีผลบำบัดรักษา และเด็กก็ติดน้ำตาลโงหัวไม่ขึ้น ไข้ก็ไม่หาย แถมมีโรคติดน้ำตาลเป็นโรคใหม่หนักหน้าเพิ่มขึ้นมาอีก หนักยิ่งกว่านั้น เด็กรู้ทันเสียด้วยว่า ข้างในเป็นยามันก็ไม่ยอมกินยาโดยปลิ้นเอายาทิ้งเสีย ทั้งร้องขอกินน้ำตาลตรงๆ โดยไม่ขอให้มียาผสมมาเลยอีกเสียด้วย นี่แหละคือผลร้ายที่เกิดจากน้ำมือของพ่อค้าเก๊หัวใส คนหรือลูกค้าก็ยังรักยังชอบเช่นนี้อยู่ เพราะลูกค้าจะเห็นชัดแค่น้ำตาลเป็นเครื่องล่อชูใจ มันไม่ขัดใจ ไม่ฝืนกระแสใจเลย มันไม่ฝืนอารมณ์ใคร่อยาก ไม่ขัดอารมณ์ที่ยึดถือของตน มันยังตามใจกิเลสตัณหาคงเดิมอยู่ มันยังเต็มไปด้วยความโลภและความใคร่ความยินดี คนส่วนมากจึงถูกใจชอบใจ ก็เกิดเลื่อมใสรักนิยมยกย่องครู หรือพ่อค้าของเก๊นั้น ลาภหรือผลที่ครูเก๊ผู้นี้พยายามใช้เล่ห์อะไรให้คนหลงลมได้ เขาก็จะทำและเขาก็จะพึงได้ ความต่ำความเลวมันเกิดได้ ศาสนาถูกทำลายให้เสื่อม เพราะเหตุปัจจัยเช่นนี้เอง ผู้ทำลายศาสนาตามนัยยะดังนี้แหละ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เป็นมารผู้ลามก เป็นมารตัวร้ายกาจ สอนให้คนติดในรูปในภพ สอนให้คนหลงเทวโลก เท่ากับเป็นการวางกับดักสัตว์ เหมือนเขาเอาเหยื่อล่อเพื่อฆ่าปลาฉะนั้น ดังพระพุทธพจน์ในนานาติตทิยสูตร ข้อที่ 319 ถึง 320 จากสังยุตตนิกาย สคาทวรรคที่ได้นำมาอ่านผ่านมาแล้วนั่นเอง ถ้าผู้ใดเป็นครู หรือเป็นพรหมปุโรหิตาที่ไม่คิดโลภ ไม่หวังลาภ ยศสรรเสริญสุข ผู้นั้นก็จะไม่ต้องไปมัวเอาอกเอาใจใคร ไม่เกรงเกรงใคร ก็ย่อมจะแสดงแต่สัจธรรม นำแต่สัจธรรมออกแจกเท่านั้นเอง แม้จะไม่ถูกใจผู้ฟังหรือถูกใจก็ตาม ถ้าเรื่องนั้นเป็นจริงเป็นประโยชน์แก่ผู้ได้ยินได้ฟัง ผู้เป็นครูแท้ ก็จะกล่าวตามกาละตามเทศะอันควร อันเป็นหลักในการกล่าวการสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไม่กล่าวโดยหวังเอาใจผู้ฟังเป็นอันขาด มันจึงจะขัดจะกล่าวดังนี้ โดยเหตุที่ได้วิเคราะห์มานี้ การเอาอกเอาใจ การประจบคฤหัสถ์จึงคือความเลวร้ายที่มีเหตุปัจจัยสืบโยง เป็นสายสัมพันธ์ดึงฉุดกันให้ตกลงสู่ต่ำด้วยกันทั้งหมด ทั้งพระเองและประทุษร้ายตระกูลจริงๆ ยังไม่พอ ยังแถมฆ่าคฤหัสถ์นั้นๆไปในตัวด้วยประการฉะนี้